สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับอาจารย์บีเล่าเรื่อง tech ค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่อง Retrieval Augmented Generation ค่ะ หรือที่เรียกสั้นๆว่า RAG เนาะเป็นเทคนิคที่แบบฮิตมากในวงการ เอ ไอ ตอนนี้เลยค่ะ เราก็มีข้อมูลมาพอสมควรเลย ทั้งบทความวิชาการคู่มือต่างๆ หรือพวกกรณีศึกษาค่ะ ก็จะมาดูกันว่า RAG เนี่ยคืออะไร ทำงานยังไง มีประโยชน์ยังไงบ้าง แล้วก็เอิ่มมีอะไรต้องระวังเนาะเผื่อใครอยากจะเอาไปลองใช้ดู โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ถ้าให้เปรียบเทียบ RAG นี่ มันเหมือนอะไรดีคะ นึกภาพ แอล แอล เอ็ม เป็นเหมือนเออผู้พิพากษาที่รู้กฎหมายกว้างๆเนาะ แต่พอเจอคดีที่แบบซับซ้อนมากๆ เฉพาะทางมากๆ ก็อาจจะต้องมีเสมียนใช่ไหมคะ คือ RAG นี่แหละ ที่คอยไปวิ่งหาข้อมูลจากห้องสมุดกฎหมาย หรือแบบคดีเก่าๆที่เกี่ยวข้อง
อืม
ที่เป็นข้อมูลภายนอกมาช่วยเสริมให้ตัดสินได้แม่นขึ้นอะไรแบบนี้
ได้ครับ เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ คือหัวใจสำคัญเลยนะ RAG เนี่ย มันไม่ได้ไปเปลี่ยนตัว แอล แอล เอ็ม นะครับ แต่เป็นการเอ่อดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากแหล่งข้อมูลภายนอกที่เรามี อาจจะเป็น Database ในองค์กรหรือเอกสารต่างๆ เอามาเสริมเข้าไปใน prompt หรือคำถาม ก่อนที่ แอล แอล เอ็ม จะสร้างคำตอบออกมา ซึ่งมันจะต่างจาก Fine Tuning อันนั้นเหมือนเราต้องเอา แอล แอล เอ็ม ไป train เพิ่มเลย อันนั้นจะซับซ้อนกว่าใช้ทรัพยากรเยอะกว่าครับ
อ๋อค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้ไปยุ่งกับสมอง แอล แอล เอ็ม โดยตรง แต่หาข้อมูลมาป้อนเพิ่มให้ แล้วไอ้ขั้นตอนที่ว่าดึงกับเสริมเนี่ยค่ะ มันทำงานยังไงเหรอคะ ให้มันได้ข้อมูลที่ตรงกับคำถามเราจริง
ครับ พอมีคำถามเข้ามาเนี่ย ระบบ RAG มันก็จะเอ่อเริ่มจากแปลงคำถามนั้น ให้เป็นเหมือนลายเซ็นดิจิทัลทางความหมายก่อนครับ ที่เรียกว่าเวกเตอร์นะครับ ใช้กระบวนการที่เรียกว่า embedding จากนั้นมันก็จะเอาเวกเตอร์คำถามเนี้ยไปเทียบหาเวกเตอร์ของข้อมูลที่คล้ายกันมากที่สุดในคลังข้อมูลของเรา ซึ่งข้อมูลในคลังเนี่ยเราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนนะ คือย่อยเอกสารเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็แปลงเป็นเวกเตอร์เก็บไว้ในเอ่อที่เรียกว่าฐานข้อมูลเวกเตอร์
อืม เหมือนมีบรรณารักษ์ส่วนตัวที่เข้าใจความหมายของคำถามเรา แล้วก็ไปหาหนังสือหรือบทความที่เนื้อหาใกล้เคียงกันมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย แล้วพอเจอบทความหรือชิ้นส่วนข้อมูลที่มันคิดว่าเกี่ยวที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะดึงข้อมูลพวกนั้นออกมา แล้วก็ส่งไปพร้อมกับคำถามเดิมของเราให้ แอล แอล เอ็ม ทีนี้ แอล แอล เอ็ม ก็จะมีบริบทเพิ่มขึ้น มีข้อมูลเฉพาะหน้าจากที่เราป้อนไปนี่แหละ เอามาใช้สร้างคำตอบที่มันเอ่อตรงประเด็นมากขึ้น อ้างอิงได้ แล้วก็ลดการตอบมั่วๆ หรือที่เรียกว่า hallucination ได้เยอะเลยครับ มีเคสศึกษาเลยนะ ว่า RAG ช่วยลดข้อผิดพลาดเชิงข้อเท็จจริงได้หลาย สิบเปอร์เซ็นต์เลย เทียบกับ LLM เพียว
โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ RAG ฮิตมาก ๆ ก็คือช่วยให้ LLM ตอบโดยอิงข้อมูลจริงที่เรามี ไม่ได้คิดไปเอง แถมข้อมูลก็อัปเดตได้ตลอดเวลาด้วย แค่เราไปอัปเดตที่แหล่งข้อมูลภายนอก ไม่ต้องรอฝึกโมเดลใหม่เลย
ถูกต้องครับ แล้วก็โปร่งใสขึ้นด้วยนะ เพราะเราพอย้อนกลับไปดูได้ว่า เอ๊ะคำตอบนี้มันมาจากข้อมูลตรงไหน ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ องค์กรเอาไปปรับใช้กับข้อมูลเฉพาะของตัวเองได้ง่ายมากครับ เช่นทำ Chatbot ตอบคำถามลูกค้าจากคู่มือสินค้าตัวล่าสุด หรือทำผู้ช่วยตอบคำถาม HR จาก policy ของบริษัท คือได้ใช้ประโยชน์จาก LLM โดยที่ไม่ต้องลงแรงสร้างโมเดลเองทั้งหมด อันนี้เร็วและคุ้มค่าเยอะครับ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าเอ่อในความเป็นจริงล่ะคะ มันมีอุปสรรคหรือว่าข้อควรระวังอะไรไหม เวลาจะใช้ RAG จริง ๆ คงไม่ได้แบบง่าย ๆ สบาย ๆ ไปซะหมดหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ ก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกัน จุดที่ต้องพิจารณาหรือ failure points เนี่ยก็มีหลายอย่างครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องการหาข้อมูล คือบางทีข้อมูลที่ต้องการจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่มีในคลังที่เราเตรียมไว้เลยก็ได้ missing content หรือมีนะ แต่ระบบมันค้นหาไม่เจอ หรือหาเจอแหละ แต่ดันไปเลือกชิ้นที่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุดมาให้ LLM miss top ranked not in context อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกของการค้นหาเลยครับ แม้จะใช้ semantic search ก็ตาม
ข้อมูลดีแค่ไหน แต่ถ้าหาไม่เจอหรือเลือกมาผิด ก็ยังตอบไม่ตรงคำตอบอยู่ดีเนาะ
ใช่ครับ หรืออีกมุมหนึ่งคือ หาข้อมูลเจอแล้วนะ ส่งให้ LLM แล้วด้วย แต่ LLM อาจจะใช้ข้อมูลที่ได้มานั้น ไม่ได้ดีเท่าที่ควร เช่นเอ่อสกัดคำตอบออกมาได้ไม่ครบถ้วน หรือตอบออกมาในรูปแบบที่ไม่ตรงกับที่ผู้ใช้คาดหวัง not extracted incorrect specificity ปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นได้หมดเลยครับ แล้วการจะปรับจูนให้มันสมดุล ระหว่างการดึงข้อมูลกับการสร้างคำตอบเนี่ย ก็ต้องออกแบบต้องดูแลกันต่อเนื่องครับ
อืม แปลว่าการสร้างระบบ RAG ขึ้นมาแล้วก็ดูแลมันเนี่ยก็มีทั้งต้นทุนและความซับซ้อนอยู่พอตัวเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบเสียบปลั๊กปุ๊บใช้ได้เลย
ถูกต้องครับ การจัดการข้อมูลเยอะๆ การเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลที่อาจจะหลากหลาย แล้วก็โดยเฉพาะเลยนะ คือการวัดผลว่าระบบ RAG ที่เราทำเนี่ยมันทำงานได้ดีแค่ไหน อันนี้ยังเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาเทคนิคกันต่อไปเรื่อยๆครับ
สรุปแล้ว RAG ก็เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยปลดล็อกให้ LLM เนี่ยเก่งขึ้นไปอีกขั้นทำให้มันทำงานกับข้อมูลเฉพาะทาง หรือข้อมูลใหม่ๆ ล่าสุดได้ดีขึ้นมาก ไม่ได้มีแค่ความรู้กว้างๆ แบบเดิมๆ แต่มีความรู้เฉพาะตามที่เราต้องการป้อนให้มันได้
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ คือในอนาคตเนี่ยที่ เอ ไอ อย่าง แอล แอล เอ็ม มันเข้าถึงแล้วก็อ้างอิงข้อมูลเฉพาะทางได้แม่นขึ้นเรื่อยๆ ด้วย RAG เนี่ย เส้นแบ่งระหว่างความรู้ที่มันฝังอยู่ในตัว เอ ไอ เอง กับความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลของมันเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วมันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเอ่อโต้ตอบหรือพึ่งพา เอ ไอ ในอนาคตไปมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของการเจาะลึกเรื่อง RAG ก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเทคโนโลยีย่อยง่าย ๆ กับอาจารย์ B EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ